He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet."
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะจะเป็นการนำเพลงจาก TikTok มาทำเสียง ringtone หรือว่าเสียงเรียกเข้าแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องลงแอปนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องไปเลือกเพลงก่อน ว่าเราจะเอาเพลงไหนจาก TikTok นะ อันนี้คือแม่โบเลือกจากเพลงที่แม่โบ bookmark เอาไว้นะคะ ก็กดเข้าไปที่เพลง จากนั้นกดที่สามขีด ก็จะเข้าหน้าเพลงแบบนี้ ให้กดลูกศรแชร์เลยค่ะ จากนั้นก็กดไปที่ Copy Link ค่ะ แล้วก็ออกจากแอป TikTok ได้เลย จากนั้นก็ให้เข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่า ที ที Down ค่ะ ก็จะเข้าหน้าเว็บแบบนี้ ให้เรานำลิงก์เมื่อสักครู่นี้นะคะ มาวางในช่องนี้ แล้วก็กด Go ได้เลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นปุ่มให้ดาวน์โหลดสีแดงๆแบบนี้นะคะ ก็จิ้มไปเลยค่ะ ถ้าหน้าจอไม่ขึ้นคำว่าดาวน์โหลดนะ ให้เรากดไปที่จุดสามจุดนี้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด ถ้าขึ้นแบบนี้คือดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว บางรุ่นนะคะ ก็คือสามารถที่จะไปเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าได้เลย แต่บางรุ่นนะคะ หาไฟล์ไม่เจอ ให้เข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ เสร็จแล้วก็หาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็หาเพลงที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ สังเกตง่ายๆนะคะ ให้ดูวันที่ อย่างวันนี้วันที่เจ็ดเดือนแปด ก็ให้ดูวันที่เจ็ดเดือนแปดนะคะ แล้วก็เปิดฟังดู เมื่อเป็นเพลงที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เรากลัวหาไม่เจอ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ โดยการกดจุดสามจุด แล้วก็กด rename แล้วก็ตั้งชื่อได้เลยค่ะ ตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กด save นะคะ แล้วก็ออกจากตัวจัดการไฟล์ได้เลย จากนั้นก็มาตั้งเสียง ringtone ค่ะ เข้าไปในตั้งค่าปกตินะคะ ขั้นตอนนี้ใครทำไปแล้วก็ข้ามไปได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ทำไม่เป็นเราก็ต้องไปหาไฟล์เพลงที่เราดาวน์โหลดมานะคะ โดยการเลื่อนหาเมื่อกี้เราเปลี่ยนชื่อเป็น TikTok เนาะ อ่า นี่ไงเจอแล้ว เราก็กดไปที่ TikTok ได้เลย เป็นเพลงที่เราต้องการ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่โบก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบเพลงมันๆใน TikTok นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ